ฮะ ท่านพี่เฉียว อาจูเป็นอะไรไปอ่ะ
ถูกฆ่าซัดจนตาย
ฮะถูกซัดจนตาย ฮะ เพราะอะไรเหรอ
天地心，倾出至诚不会悔。往日意，从今日痴，他朝两忘烟水里。
เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย พุทธหลอกข้าทำไมเฮ้ย
เยอะ
เฮ้ย
เยอะ
ฮะดูเหมือนเกิดเรื่องกับท่านพี่เฉียว
เยอะ เยอะ
เฮ้ย
เยอะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ท่านพี่เฉียว
เฮ้ย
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 เยอะ
ฮะเฮ้ย ฮะเฮ้ย
ท่านพี่
เฮ้ย
ฮะ เยอะ
ฮะ
เยอะ จิวหมอจื้อ ท่านจะทำอะไรอ่ะ
ท่านพี่รีบช่วยข้าเร็วเข้า
ท่านวางใจเถอะข้าไม่ทำร้ายนางหรอกนะ นางคัดลอกคัมภีร์เมื่อไร ข้าก็จะคืนตัวให้ท่าน
ไม่ได้ ท่านรีบปล่อยลูกผู้น้องของข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ถ้าเป็นห่วงลูกผู้น้องท่านจริงๆเลย ข้าว่าท่านเป็นห่วงคัมภีร์เพลงยุทธมากกว่า
อย่าพูดเหลวไหลนะ
ดี ถึงข้าจะพูดเหลวไหลแต่ตอนนี้มีโอกาสทองจะส่งเสริมท่านขึ้นครองราชย์ท่านต้องการไหมเล่า
บอกมา
ขอกำลังจะซีเซีย หากท่านต้องการแต่งงานกับองค์หญิงซีเซียอาตมาก็ยินดีช่วยท่าน
ไม่มีทาง พี่ต้องไม่ไปแน่
ถ้าหากท่านแต่งงานกับองค์หญิงซีเซียท่านก็จะได้คุมกองทหารซีเซียช่วยเสริมให้ท่านยิ่งใหญ่ แถมยังมีอาตมาใช้กำลังทหารชูพานหนุนอีกแรงท่านก็จะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินได้
ช่างเป็นโอกาสเหมาะจริงๆ
อื
ท่านพี่
ม
ท่านจะช่วยข้าแต่งกับองค์หญิงซีเซียยังไงอะ
จัดการประลองยุทธผู้ชนะได้ครอบครองมีข้าช่วยสักอย่างต้องสำเร็จแน่ ให้ลูกผู้น้องท่านคัดลอกคัมภีร์แล้วข้าจะคืนตัวนางให้ที่สนามประลองยุทธ
ท่านพี่ ท่านพี่
ไป
ท่านพี่
คิดไม่ถึงก็ช่วยนางแต่กลับต้องมาฆ่านาง
ข้าก็ไม่เคยคิดมาก่อนจะมีน้องสาวอีกคน ถึงพ่อข้าจะใจร้อนแต่ว่าท่านเป็นคนที่มีเมตตามากต้องไม่ใช่ไอ้โม่งคนนั้นแน่เลย ท่านพี่ เราสืบเรื่องนี้ต่อกันเถอะ
ข้าไม่อยากสืบอีกแล้ว ข้าจะเอาศพของอาจูไปที่ชายแดนไม่กลับมาจงหยวนอีก
แต่ว่า ข้าจะลองถามเรื่องนี้กับท่านพ่อดูพรุ่งนี้ข้าจะกลับต้าหลี ท่านพี่เฉียวน้องสาม ไม่ทราบว่าพวกท่านจะอยู่ในสำนักหลิงจื้ออีกสักพักได้ไหม เราสามพี่น้องจะได้สนทนากันยังไงล่ะ
น้องรอง พรุ่งนี้ก็จะออกเดินทาง
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ได้ คืนนี้เราสามพี่น้องจะดื่มกันให้เพลินไปเลย
อืม
ม้าของข้าเนี่ยนะเป็นม้าฝีเท้าดีทั้งนั้นนะขายแค่ห้าสิบตำลึงอะนะท่านลองชมดูก่อนก็ได้นะ เอ๊ะนี่นี่นี่ท่านแกล้งมาถามนี่ไม่มีเงินซื้อก็รีบไปซะไปโถ่เอ้ย หลอกถาม
หยุดก่อนหยุดเกี้ยว
อืมเฮ้ย
หยุดเกี้ยวก่อน
อ๋อ อืม
จิมมาจือรีบปล่อยแม่นางไปซะ
ฮ่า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 คิดไม่ถึงได้มาพบเจ้าอีกคราวนี้เจ้าแสมารนหาที่เอง วิเศษมาก
ข้าจะขอเปลี่ยนตัวข้ากับแม่นางหวัง
คุณชายต้วน ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะถ้ารีบไปเถอะ
ข้าไม่ไป ข้าจะทนดูแม่นางโดนจับไปได้ยังไง
เออเออคือเออเอาไงแน่เนี่ย
จิมหมอจื้อ ให้คนส่งแม่นางกลับไปเถอะข้าจะไปกับท่านเอง
อืมไม่ง่ายแต่ได้คิดหรอกตอนนี้ข้าได้นางมาดีก็ได้เจ้าอีก ถ้าหากนางไม่ยอมคัดลอกคัมภีร์ให้ข้า ข้าก็จะส่งนางให้เป็นสนมขององค์ชายชูฟาน
เฮ้ยเดี๋ยวได้โปรดปล่อยนางไปเถอะนะโอ๊ย
อืม เฮ้ย
โอ้ยอยู่ไม่ได้
คุณชายต้วน
ฮะคิดจะเป็นวีรบุรุษช่วยหญิงสาวเหรอ
แล้วไปดีกว่าไม่มีเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นะ
โอ้โหเฮ้ย
คุณชายต้วน
โอ้
ท่านดีกับข้าขนาดนี้ไม่รู้จะทดแทนยังไงดี
ฮะ หน่อยแน่เอ้ยจะเฮ้ยจะจะจะ
เฮ้ย พลังหมดไปเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่นางพักผ่อนสักครู่เดี๋ยวข้าจะพาแม่นางไปสำนักหลิงจือจากนั้นข้านัดพี่รองข้าพานางไปหมู่บ้านมั่นจั๋ว
ข้าไม่กลับนะ ข้ากลัวลามาจะหวนกลับไปจับข้าอีกนะ อีกทั้งท่านพี่ก็
แม่นางยังเป็นห่วงพี่ชายของนางท่านจะไปซีเซียงั้นเหรอ คุณชายมู่หยงมักใหญ่ไฟสูงแม่นางจะเป็นห่วงเขาทำไม
ท่านพี่ข้าหวังฟื้นฟูบ้านเมือง จึงไม่ยอมลดละ
คุณชายมู่หยงโลภจนลืมตัว แต่ถ้าหากว่าข้ามีลูกผู้น้องที่ดีพร้อมขนาดนี้ต่อให้มีองค์หญิงซีเสียสิบคนข้าก็ไม่สน
คุณชายต้วน ถ้าหากท่านแต่งงานกับองค์หญิงซีเซีย ก็เท่ากับต้าหลีเป็นทองแผ่นเดียวกับซีเซีย ก็ไม่ต้องกลัวฉูฟานจะแข็งข้ออีก ชาวจงหยวนก็จะอยู่อย่างสันติแน่
ที่แม่นางกล่าวก็มีเหตุผลนะ แต่ว่าต้วนอี้น่ะไม่ใช้วิธีนี้มาทำให้บ้านเมืองสงบสุขหรอก
แต่ว่า ถ้าหากแผนของพี่ข้าสำเร็จ ก็จะทำให้เกิดสันติสุขบ้านเมืองก็จะไม่เกิดกรียุค คุณชายต้วน ท่านต้องช่วยข้าอ่อนข้อให้พี่ข้านะ
แม่นางหมายความว่า
ข้าอยากให้ท่านไปซีเซีย
หืม
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ยาเฮ้ยโอ้ยฮ่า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 เฮ้ย เฮ้ยฮ่าฮ่า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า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 
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สะบักสะบอม
ฮะ
โอ้ย
มีอะไรเกิดขึ้นเหรอท่านเป็นอะไรไปอ่ะ
พวกท่าน จะไป นี่พวกท่านจะไปซีเซียประลองกับเขาแล้วเนี่ยเขาว่าพวกท่านจะไปดีกว่าอย่าไปเลยโอ้ยเขาอยู่แล้ว โอ้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยฮะคิดจะไปประลองยุทธเหรอผ่านด่านเข้าไปก่อนดีกว่านะทำไม่ได้จริงรีบกลับไปซะฮ่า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  หากเป็นเช่นนี้ข้าขอคำชี้แนะด้วยเฮ้ยอย่า เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ย เออเราผ่านด่านไปได้แล้ว พี่รองเราไปกันเถอะโอ้ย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 เจ็บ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 โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเจ็บใจ